ຍິນດີຕ້ອນຮັບພີ່ນ້ອງທຸກທ່ານເຂົ້າສູ່ຖິ່ນຖານຂອງບອລຸນ Official ອາດມີຄຳທີ່ບໍ່ສຸພາບຫຍາບຄາຍຈົນເກີດຄວາມວຸ່ນວາຍໃນຫູ ບອລຸນກໍຕ້ອງກາບຂໍອະໄພມາໃນຕອນນີ້ ແຕ່ຖ້າຫາກເບິ່ງແລ້ວໂຄດດີ ກໍຢ່າລືມກົດປຸ່ມຕິດຕາມທີ່ມີເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ກັນ ເລື່ອງລາວທີ່ໂດ່ງດັງໃນຕອນນີ້ນີ້ນັ້ນຈະເປັນເລື່ອງອື່ນໃດໄປບໍ່ໄດ້ນອກຈາກເລື່ອງຄົນໄທມາຂໍສັກວັກຊີນນຳສປປລາວ ເລື່ອງລາວທີ່ພາກັນເວົ້າກັນຍົກຍາວແຕ່ມັນສ້າງຄວາມສຳພັນໃຫ້ໄທແລະລາວມີຄວາມສຳພັນຕໍ່ກັນດີຂຶ້ນ ເພາະຈັ່ງໃດຈັ່ງໃດລາວແລະໄທກໍຄືພີ່ນ້ອງກັນເຮົາລອງຍ້ອນກັບໄປເມື່ອຄັ້ງຜ່ານມາ ໃນວັນເວລາທີ່ຊາວລາວມີໄພພິບັດເກີດຂຶ້ນແທບຊິບໍ່ຮ້ອງຂໍ ແຕ່ຄົນໄທຍິນດີທີ່ຈະຊ່ອຍເຫຼືອໃຫ້ເຕັມທີ່ບໍ່ວ່າຈະເປັນການວິກິດຫຼາຍໆຢ່າງຕ່າງໆນານາເຫັນມາກໍຫຼາກຫຼາຍບໍ່ຕ້ອງອະທິບາຍແລະໃຫ້ເວົ້າເພາະເຈົ້າຄົງຈະເມື່ອຍຟັງ ເພາະຖ້າຊິໃຫ້ເລົ່າເລື່ອງແລກຈົນເລື່ອງສຸດທ້າຍມັນຄົງຈະບໍ່ດີ ເພາະມັນອາດຈະໃຊ້ເວລາເປັນເດືອນເປັນປີກໍບໍ່ໜ້າຈະໝົດ ແລະໃນມື້ນີ້ບຸລຸນກໍຊິພາໄປເບິ່ງຄລິບດັ່ງກ່າວທີ່ພີ່ນ້ອງຊາວໄທມາຂໍວັກຊີນນຳສປປລາວ ແລະຈັ່ງໃດກໍຂໍເປັນກຳລັງໃຈໄວ້ໃນບ່ອນນີ້ ກໍຂໍໃຫ້ພີ່ນ້ອງຄົນໄທໄດ້ວັກຊີນໄວໆດັ່ງໃຈປາດຖະໜາ ເອົາຖ້າພ້ອມແລ້ວດຽວເຮົາໄປເລີ່ມເບິ່ງຄລິບກັນເລີຍ
ครับก็ เป็นเนื้อหาของจดหมายนะเนื้อหาของหนังสือที่ทนายแชมป์นั้นจะยื่นนะครับ โดยผมและคณะนะไม่ว่าจะเป็นทนายแชมป์คุณออฟวิษณุสวัสดิ์วร พี่เปียกศิรินทร์ผมหน่อยเสรีชนนะครับก็ทำกิจกรรมครั้งนี้ให้ สะดวกรวดเร็วที่สุดนะครับเพื่อ เป็นการไม่กระทบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับในเนื้อหาของหนังสือ เรื่องขอความช่วยเหลือเปิดช่องทางฉีดวัคซีนให้กับชาวอุบล เรียนนายกรัฐมนตรีสาธารณประชาชนประชาธิปไตยประชาชนลาวเนื่องด้วยข้าพเจ้าและชาวอุบล อีกจำนวนมากมีความเดือดร้อน มีความหวาดกลัวในเรื่องของโรคระบาดโควิด สิบเก้า และเนื่องด้วยรัฐบาลไทยมีการบริหารจัดการที่ล่าช้ายุ่งยาก ต่อการเข้าตรวจเข้าฉีดเข้าถึงวัคซีนข้าพเจ้าและชาวอุบลบางส่วนจึงรวมตัวกันเป็นตัวแทน ทำหนังสือเพื่อขอให้รัฐบาลลาว ได้ช่วยเหลือเปิดช่องทางให้ชาวอุบล ได้เข้าถึงและได้ฉีดวัคซีนกับ รัฐบาลลาวซึ่งเป็นวัคซีนที่ดีที่ได้รับบริจาคจากประเทศสหรัฐอเมริกา หลังทั้งนี้ตลอดจนประชาชนชาวไทยที่มีความประสงค์ ต้องการที่จะฉีดวัคซีนกับรัฐบาลลาว ด้วยความหวังอย่างยิ่งว่ารัฐบาลลาว จะเห็นใจและเข้าใจและให้การช่วยเหลือ ขอแสดงความนับถือในเนื้อหาก็มีเท่านี้ครับ ท่านไหนจะเพิ่มเติมครับ ครับ
อย่างที่ได้ได้กล่าวไปแล้วในเบื้องต้นนะครับ ในฐานะเราพี่น้องประชาชนชาวอุบล ซึ่งเป็นเมืองคู่มิตรกับแขวงจำปาสักนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เลยตามหนังสือที่ได้กล่าวมาแล้ว ตามนั้นนะครับ วันนี้เราต้องการช่องทางหรือวิธีการใดๆก็ได้นะครับ ที่จะช่วยเหลือพี่น้องชาวอุบลที่ยังขาดวัคซีนอยู่ในขณะ รอการรักษาเพื่อ ตรวจสอบหรือพิสูจน์ว่า มีเชื้อเป็นบวกหรือไม่นะครับ เพื่อเข้าสู่กระบวนการรักษาต่อไป วันนี้เราจึงเป็นทิศทางที่เราได้มาในในวันนี้นะครับ ผมขอบคุณมากครับ
ครับผม ขอเป็นตัวแทนของประชาชนคนไทยนะครับ ด้วยความผิดพลาด ความล้มเหลว ในการบริหารวัคซีนของ รัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นการผูกขาดวัคซีน ที่มีเพียงสองยี่ห้อ ไม่ได้มีโอกาสให้เข้าถึงวัคซีน ยี่ห้ออื่น อย่างเช่น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่เราเห็น ที่เราเห็นในหลายประเทศว่าได้ผลดีจริง นี่คือการตอกย้ำและเป็นการแสดงออก เพื่อให้พี่น้องทั้งคนไทยและคนลาวได้เห็นว่าการบริหารจัดการวัคซีนเป็นสิ่งที่สำคัญ และอยากให้ สิ่งที่เราทำในวันนี้เกิดการตื่นตัวในภาครัฐ ได้รับการแก้ไข เราไม่ต้องการมาสร้างความวุ่นวาย เรามีความรักและหวังดี ต่อประชาชนคนไทยนะครับก็เพียงเท่านี้ครับผม ครับนี่คือจุดประสงค์ทั้งหมดนะครับที่พวกผมในฐานะที่เป็นคนไทย ในฐานะที่เป็นชาวอุบลราชธานีมีพรมแดนติดต่อกันระหว่างไทยกับลาว มีมาช้านานเผลอๆเราเป็นเมืองเดียวกันด้วยซ้ำไป ที่เรามาจุดนี้จริงๆแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จับคนไทยนี้มันเกิดขึ้นที่จุดหนึ่ง ที่หมู่บ้านหนึ่งเราไม่อยากสร้างความวุ่นวายให้กับพี่น้องของเรา เราไม่อยากเพิ่มภาระให้พี่น้องเจ้าหน้าที่ทุกคนให้ไปเผื่อมีเกิดเหตุใดๆก็ตามเราถึงมาจุดนี้เพื่อบอกกับ พวกพี่ๆเจ้าหน้าที่บอกว่าวันนี้มันไม่ไหวแล้วกับยอดติดเชื้อ สองหมื่น กว่ารายเสียชีวิต สองร้อย กว่ารายต่อวัน ถ้ารัฐบาลไทยไม่สามารถจัดการหาวัคซีนที่ดี วัคซีนที่ต่อต้าน โควิดเดลต้าได้ที่มันรุนแรงและเร็วมากอย่างนี้ ผมเชื่อว่าประเทศไทยหรือว่าคนไทยจะติดมากไม่น้อยกว่าประเทศอินเดีย ผมอยากให้พวกท่าน เล็งเห็นเล็งเห็นความสำคัญถ้า รัฐบาลไม่สามารถที่จะจัดการวัคซีนให้เราได้เราจึงขอทำหนังสือขอวัคซีนจากพี่น้อง ชาว
ลาวของเรา เราเป็นพี่น้องกันอยู่แล้ว เราอยากให้มาฉีดถ้ามันเหลือ ถ้ามันเหลือมากแล้วเนี่ยขอให้มันฉีดกับคนไทยได้ไหมนี่คือจุดประสงค์ของเรา ไม่ได้สร้างความวุ่นวายเลยนะครับ จึงอยากฝากหนังสือนี้ให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ฝากพวกท่านนะครับรับหนังสือและพิจารณาด้วยนะครับว่า วันนี้บ้านเราอุบลราชธานีติดเชื้อ หกพัน เจ็ดพัน คนแล้วใช่ไหมครับ ตรงสิรินธรช่องเม็กนี้ก็มีศูนย์สนามโรงพยาบาลสนามเยอะแยะมากมาย เตียงก็ไม่พอแล้ว นี่คือว่า สิ่งสำคัญก็คือวัคซีน ถ้าเราไม่ได้รับวัคซีน ถ้าชาวอุบลไม่ได้รับวัคซีน ถ้าชาวไทยไม่ได้รับวัคซีน เอ็ม ไอ เอ แล้ว เราจะติดและโรงพยาบาลจะไม่เพียงพอ นี่คือจุดประสงค์ผมหวังดีนะครับ ไม่ได้สร้างความแตกแยก หรือความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับลาวเลย ถ้ามองจากจุดนี้พวกท่านเห็นแล้วนะครับว่ามันไม่ได้กระทบกระทั่งต่อพี่น้องชาวลาวเลย เราเป็นพี่น้องกัน เราขอแค่มาขอวัคซีนเท่านั้นเอง เราไม่คิดว่าจะล่วงล้ำอำนาจอธิปไตยของประเทศใดประเทศหนึ่งเลย นี่พวกพี่ก็จะเห็นแล้วนะครับว่าเรายืนอยู่จุดไทย เรายืนอยู่ที่ ดินแดนไทยเท่านั้น นี่นะครับ คือจุดประสงค์ที่มาในวันนี้นะครับ ครับผม นะครับ เดี๋ยวในในในขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็วันนี้ต้อง ในส่วนของผู้ปฏิบัติงานนะครับ ก็มีผู้กำกับนะครับของทางช่องเล็กนะครับผมนะครับ แล้วก็ท่านอนันต์นะครับท่านเป็นหัวหน้าด่านหัวตอนนะครับซึ่งเนี่ยเราหารือกันแล้วว่าเอาละนะครับเราพี่น้องคนไทยเราเจรจาเน้นการเจรจานะครับต้องพูดคุยกันแต่ต้องขอบคุณในทีมงานแชมป์ด้วยนะที่เข้าใจเจตนาของฝ่ายเจ้าที่นะครับว่าโอเคเราพบคนละครึ่งทางแค่จุดนี้นะครับแล้วก็ให้ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะวันนี้ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ แล้วก็หวังว่าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในอนาคตนะครับไม่ว่าจะการ แสดงจุดยืนอะไรก็แล้วแต่ภาคประชาชนนะครับก็ขอให้มีเคารพกฎหมายเขานะครับสิ่งที่เราทำเนี่ยถือว่า ที่ชมนะนะครับแล้วก็ในสิ่งที่สองก็คือวัตถุประสงค์สำคัญที่สุดคือต้องไม่มีใครได้รับผลกระทบอันนี้สำคัญมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้โควิดระบาดที่ก็ฝากแชมป์ด้วยนะครับก็ขอบคุณครับเดี๋ยวในส่วนหนังสือเนี่ยที่จะรับไว้กับท่าน ท่านในด่านอนันต์นะครับ